สบายดีพี่น้อง
ไปใช้เนาะ
สิไปหาหมอ หมอรักษาเฮาเองเด้อเหมือนกัน
หมอรักษาใจ
เออรักษาใจ
บ่ได้ไปหาหมอผีดอกพี่น้องเลย
เห็นเฮาเฮาออกเฮือนอะไรก็จังว่าไปหาหมอผีโลดเนาะ
<laughs>
โอ้คันมันมีก็ไปหาดิแหละ
เออคันมันมีอะเนาะ
แม่มอนเด้อพี่น้องไปนำ
สบายดีพี่น้อง
สามคนเด้อมื้อนี้เด้อ
อันนี้ก็ไปหาดีแหละ พี่หักคอมันตาย มันจังไม่ได้ออกมาเว้าสด
เอาสิเว้าประเด็นหยังนี่
สิเว้า
ประเด็นน้องนัด
ประเด็นเรื่องเออเรื่องแม่น เพิ่นว่าว่าสิบห้าปีก็ สี่เข้าแล้วเพิ่นว่าได ลูกอีผู้เว้านั่นก็สี่เข้าคือกันหั่นล่ะวะ ลูกผู้หญิงคือกันเนาะ
แม่นแหละ
มันมักเว้าใส่เด็กน้อย
เขาบ่ได้ฮู้เรื่องฮู้ทีบฮู้แดนหยัง
เขาบ่ได้ฮู้
เอาเขามาเกี่ยวของเฮ็ดเพียง
เด็กเล็กเด็กน้อยเนาะ
เด็กนะฮะ เขายังไร้เดียงสาอยู่เขายังเป็นนักเรียน
อีผู้เว้าอันนั้น
เขายังเป็นเด็กอยู่
มันสันดานนั่นมันเคยสี่ตั้งแต่อันน่ะสิบห้าปีก่อยว่า มันจังเว้าได้เออสิบปีผู้บ่จัก
สิบปีคุณประจักษ์ว่า อืมมันมีปม
มันสี่เข่านะเนาะ
มันมีปมเลยเอามาเว้าใส่คนอื่น
แล้วก็แม่นว่าแจ๊กมันฮู้มาจากไส แม่นไผบอกสูบ่สูบ่กูถามแหน่
ความคิดต่ำต้ม
เออ แม่นไผบอกสูว่าเออมันอีหาอ้างมันมีหนี้มีสินหนี้สินกันหนี้สินกู บ่ได้เอาเงินพ่อเงินแม่มึงมาใช้ดอกมึงฮู้มาแต่ไสอีอันใดบอกมึงกูสิไปตบปากมันอีนะ มันคือฮู้ดีเรื่องราวของของอันน่ะของกูแต่คือว่าฮู้ดีแท้แกน่ะเกี่ยวกับชีวิตกูน่ะฮู้แท้ฮู้ว่าเนาะชีวิตกูน่ะเนาะ ฮู้คักกะลีกับชีวิตกูน่ะ มึงอยากฮู้หยังมาถามกูนี่กูสิบอกมึงหมดโลด มีหยังแหน่
ถามกูเองโลด
เออมาถามกูเองนี่บ่จำเป็นต้องไปถามคนอื่นดอก อีผู้เว้านั่นก็มันปากจอกปากเป็นอีนกสองหัวงัวสองคอกอีสันดานเว้าตายแต่คนอื่นคันมึงดีนะ มึงบ่เว้าขวัญคนอื่นดอก อีอีชั่วมึง หนี้สินกับหนี้สิน ของกูเองบ่แม่นของคนอื่นกูบ่ได้เอาเงินพ่อเงินแม่ไผมาใช้แรงงานกูเองหามาใช้เอง มึงบ่จำเป็นมาว่ากูดอก ขับรถไปนำกันพี่น้อง
จุ่มไปนำเนาะ
เฮาขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อเฮาเว้าเฉพาะคนที่ว่าเขามาด่าเฮาเด้อพี่น้องเด้อบ่
โอ้ยข้อยว่าจัดไปละสองหยก
เฮาบ่ได้ เฮาบ่ได้ความรวมเด้อพี่น้อง
มื้อเช้านี่หยกหนึ่งได้กินข้าวหนึ่งกัน
แม่น้อยก็นี่แหละคลิปนี่คลิปแรกแหละด่าแบบ
ใส่
มึงกูทูดากนะพี่น้องเอ้ย นี่คือคลิปแรกเลยล่ะด่ากับเจ้านะ ด่าพวกที่ว่าอันหยังความคิดต่ำๆหมาๆของเขาหั้นนะเว้าง่ายๆซะเนาะคนเนาะ
ความคิดนี่มีแต่แนวต่ำตมยังวะ
อืม เว้าไปสิโอ๊ย
คิด คิดแนวอื่นบ่ดีหรือบ่มีเลยนะดีๆนะบ่มีเลย
บ่มีเลย
คิดแต่แนวว่าอันแนวมันอันใส่ร้ายป้ายสีคนอื่นบ่ได้งม
คนหน้าด้านนะเขาบ่อายว่ะ
บ่ได้งมเบิ่งงอนชะโงกดูเงาตัวเอง
เอาหน้าแม่ตัวเองมาขาย
แม่น
อืมข้อยก็บ่เคยเห็นคนเอาหน้าแม่ตัวเองมาขายออกจากของแม่แท้ๆ
เด็กเล็กเด็กน้อยก็บ่ได้เว้นบ่ได้
ว่านะมัน
บ่ได้เว้น
ว่าเนาะ เขาเป็นนักเรียนอยู่กับ
สงสัยมัน
มันบ่ได้เว้น
มันออกจากของพ่อมันมันจั่งเอาหน้าแม่มาขาย
ขอให้ลูกเต้ามันนั่นแหละเป็นแนวนั้น
แม่น
มันไปตกที่ลูกที่เต้ามัน
อีได้อ่าอันนางผู้เว้าขวัญเฮานี่ก็ มันก็บ่ได้ดีลื่นเฮาดอกไป มันจั่งเว้าขวัญหมู่น่ะ มันบ่แม่นคนดีดอกคนเว้าขวัญคนน่ะ มันก็คนชั่วคือกันนั่นล่ะ
สิดี
เออ
ลูกผัวก็เขาก็บ่มักว่าขึ้นเฮือนสูงลงเฮือนต่ำ
แม่นคันคนดีเขาสิเว้าบ่
กินข้าวโตโซความเพิ่นน่ะเออ มีผัวให้เว้าให้ผัวฮู้บ่มาถือผ้าตีนผัวโลดเออ เขาแฮ่งบ่มักแล้วผู้เป็นลูกเป็นผัวเขาฮู้เมียเป็นแบบนี้น่ะนะยันถือผ้าตีนเขาทุกมื้อ
เรื่องทางไหนวะ
อ๋อบัดนี้พี่น้องเบิ่งทางถนนเอาเนาะพี่น้องเนาะเบิ่งอันหน้าคนเฮิงเติบแล้วเบิ่งทางบัดนี้ให้เราออกมาทำธุระกันเด้อจ้าธุระของพวกเราก็ไม่ได้ไปหาหมอผีเราไปหาญาติพี่น้องจ้าขอบคุณ เอฟซีสุขุสุคนเด้อ
ไปไสก็ไปนะบ่ได้เกี่ยวกับไผชีวิตเฮาเนาะอ้น
เขามาเบิ่งมารับชม
ว่าสิมาจากเออเฮาอยากไปเฮ็ดหยังก็เฮ็ดแล้วแล้วมันชีวิตของเฮาเนาะ
อืมไปสิมาบงการชีวิต
เออสิสิมาห้ามให้
อืม
นั่นห้ามนั่นนี่มันเป็นไปบ่ได้ดอก
ชีวิตไผชีวิตมัน
มันชีวิตของเฮาเองเฮาอยากเฮ็ดหยังเฮาก็ไป
เขามีความสุขอยู่ที่ใดคนมีความสุขจะไปไสก็ไปนี่อะไร
แม่น
เขาสิไปจำเจแต่ในห้องไอ้เจน่ะด่าคนชัดๆๆๆแต่ละมื้อบ่ได้เฮ็ดอิหยัง
แล้วก็มีผู้ลางคนเนาะเพิ่นเอ้ยเว้าหาข้อยเนาะกินเหล้ากินเบียร์กับแม่น้อยคักแท้เนาะผู้บ่กินเหล้ากินเบียร์โพสต์ลงหาสแต็กพี่สางคือโพสต์ไปนั่งกินเหล้ากินเบียร์อยู่ซานโอ้ยเว้าใส่ผู้อื่นบ่ได้งมเบิ่งงอนสะโงกดูเงาตัวเองเนาะเว้าให้กูกับแม่น้อยนี่เออกินเหล้ากินเบียร์ซุมื้อ
เออ มักกะทันคือมักกะทัน มักกะทันก็คือมักกะทันเพิ่นว่า
จั่งซั้นจั่งซี้ บัดซูน่ะบ่สแต็กบ่บ่กินบ่โอ้ยหาเว้าใส่แต่คนอื่นปากปากผีเจาะปากสูนะปากจังไรไผไหม้
อยู่ดีๆได้เนาะ อยู่ไผอยู่มันสิตายบ่
เสียดายบ่
เออเออ สิดิ้นตายเข้าก้นบ่
คือว่าคันแข้วอิจฉาบ่หรือแนวใด อิจฉาบ่ที่เห็นคุมื้อคุมื้อเขาบ่เป็นหยังเนาะจั่งซั้นจั่งซี้ เขาคือได้อยู่เรือนอยู่ซานเนาะ สู้แหละไปอยู่อยู่พู้นจั่งซั้นจั่งซี้ บ่หรือแนวใดเขาความคิดสูเว้าเฉพาะแต่ผู้ที่เกลียดชังไทข้อยเด้อพี่น้องเด้อบ่ได้กวมรวมเด้อจ้า
แม่น เอาเว้าเฉพาะคนเด้อพี่น้องเด้อ
อืม ผู้ใดอั่นเว้าใส่ซุมข้อยเดือดร้อนก็เอารับไปเลย อืม เพราะว่าซุมข้อยบ่ได้เว้าให้ก่อน เขาเว้าให้ก่อน อย่ามาหาเว้านะว่าไทข้อยเว้าให้ก่อนนะบ่ แล้วข้อยก็เฮ็ดคลิปไปเมาะๆแมะๆอยู่
ข้อยสิคอมเมนต์ใส่ช่องใดก็มาฮ้ายข้อย
อันนี้เม้นเขามาด่าหมู่เม้นมาเว้าใส่ผู้อื่น เม้นมาเว้าใส่ลูกใส่เต้าเขาไผสิบ่อยากฮ้าย อืม
อืม บ่ถือพาได้ว่า
บัดอันถูกซุมเจ้าเด้คันมีคนเว้าใส่ลูกใส่หลานซุมเจ้า
ท้องหรือเปล่าว่า อ้อ
ซุมเจ้าก็ยังรู้สึกเครียด ซุมเจ้าก็ยังรู้สึกอยากฮ้าย นั่นแหละมันทุกคนมันมีกิเลสตัณหากันทั้งนั้นแหละ โอ้ยเนาะข้อยละเมื่อยนำซุมเจ้าเด้ เฒ่าก็บ่อยู่สมเฒ่า อยู่ไผอยู่มันล่ะวะ ครอบครัวของไผของมันบ่อยากเบิ่งก็บ่ต้องเบิ่งยากอะสัง บ่เบิ่งเพิ่นยังเม้นมาด่าหมู่ เม้นมาสั่งมาสอนน่ะมันบ่แม่นการสั่งการสอนแบบซุมเจ้าน่ะ
ด่าเลยล่ะน่ะ
อืม เม้นมาเว้าใส่ ข้อยเด้ฉันบ่เห็นว่าสิอั่น เมไปเม้นด่าซุมเจ้านอกจากซุมเจ้าเข้ามาด่าของข้อยในช่องข้อย ข้อยก็ด่ากลับ มันเป็นของธรรมดาอันนั้น ซุมเจ้าเม้นเข้ามาด่าข้อยเด้ เขาต้องด่ากลับเป็นของธรรมดาอยู่แล้ว แต่พอเขาด่ากลับคืนเพราะว่าอามันด่า เอฟ ซี เพราะว่าเว้าไปแนวนั้นอีก ลิ้นบ่มีกระดูกนี่เนาะ
บัดที่เขาด่าเราจนว่าหลอกหมด
เว้าแนวใดก็ได้ปีนไปปีนมาลิ้นซุมเจ้านี่
เออ ลิ้นบ่มีกระดูกอีหลีหยังวะ
อ้อลิ้นบ่มีกระดูก
โพด ข้อยก็งึดหลาย
พอเขาด่าคืนเพราะว่าอ้าวมันด่า
เออ
เอฟ ซี ว่าซั่น
มาว่าให้เราเนาะ
มึงเม้นมาด่ากู เห็นไหมคอมเมนต์มึงอ่ะ มึงเม้นมาด่ากูว่าซั่น อ้าวโตบ่เข้ามาด่าหมู่ก่อนเฮ็ดได้หมู่สิเม้นด่าโตคืนได้
เออ อยู่ซื่อๆมันสิไปด่าหมู่ บ่มีดอกแบบนั้นน่ะ
อืม
มันบ่มีดอกพี่น้องเอ้ย อยู่ซื่อๆก็มา เราสิด่าคนนี่ มันบ่มีดอก
มีแต่คุมมันซุมจังไรไผใหม่อะไรหยังวะ คือเขาเฮ็ดนั่นน่ะแล้วบ่ยาบ่เซา เฒ่าบ่อยู่สมเฒ่า เฒ่าและลิปริตความคิดปิดมนุษย์มนา ไผข้อยก็อยู่ครอบครัวของไผของมัน อยากเบิ่งก็เลื่อนผ่านก็ยังว่าเด้ก็เลื่อนผ่าน
เราบ่แม่นเป็นคนมั่วขนาดนั้นเนาะ อ้นเว้า
เออ ตายแล้ว
อั่น เว้าไปทั่วทีปเว้าไปทั่วทีป
อืม
เว้าโดยบ่มีข้อมูลน่ะนะ
เว้าให้ข้อยว่าเออ
เออ ไปซี้กับ
สีบักเป้แน่
เออ
สีผัวแน่
อั่น
สีอัน
น้าบ่าวแหน่
อืม ป๊าโต
บักแว่นนั่น
ครอบครัวซุมเจ้านี่คือสิสีมั่วซั่วกันแนวนั้นเนาะ จึงกล้าเว้าออกมาได้แนวนั้นนะ
ทั้ง ๆ ที่เรื่องจริงมันบ่แม่นเลย มัน มันบ่ใช่เลย
สมองหมา สมองต่ำตม
เขาเสื่อหมาเขาก็สีมั่วไปนั่นเลย
อืม
หมามันสิสินั่นมันมั่วไปเบิดได้
พวกน้ำแว่นมาจังวะ
หมา
เขามาเขาก็บ่แม่นเขาสิมามั่วหาเรื่องหาราวให้แต่คนอื่น
น้ำหมามันสีเมื่อแล้วสีหันแม่ตัวเองบ่ได้น้ำหมา
เว้าเว้าโดยที่บ่แม่นความจริงหั้นนะ เออ เอาความจริงน่ะเอามาเว้าแหน่ อย่าสู่ เอาสิ่งที่ไปใส่ร้ายหมู่มาเว้า ซี้มั่วจั่งซั้น ซี้มั่วจั่งซี้นะ คือลูกสาวข้อยคือกันนั่นแหละเออ
ซุมอี ซุมอีบอกกระแดะออกไปเที่ยวผับเที่ยวบาร์โพสต์ลงโอ้ย แล้วก็มาเว้าใส่กูบัดนี่บ่บ่งบ่งมงอนตัวเองเนาะ โพสต์ลงมึงก็กินเหล้ากินเบียร์คือกันนั่นแหละ
ไผสิบ่กินเหล้ากินเบียร์มันเป็นธรรมดาของมนุษย์มนาเรา
ไปนั่งกิน
อย่าเว้าเถอะ
ห่านกินหยัง ยังมีหนามาเว้าให้คนอื่น อ่ะมึงอยู่ในศีลกินในธรรมมึงก็ไปอยู่วัดพู้นละไปได้ไหม
โอ้ย คันคนศีลคนธรรมมันสิไปด่าคนเว้าขวัญคนบ่มีดอกโอ๊น
อันนั้นแหละ มันสิมาเฮ็ดใส่คนแนวนี้
เออมันบ่มี มันบ่เฮ็ดใส่ดอก
มึงอย่ามาเว้านะว่าซ่องแสซ่องแสนะโตมึงเองก็แสมึงเองแสพฤติกรรมของมึงเอง
ไปเว้าหยังให้ เออ เออ
อืมแสสันดานของพวกมึงเอง สิ่งที่พวกมึงนั่งเว้าว่าบาบาบานั่นแหละก็แสคำเว้าของมึงเอง
เว้าใส่ตัวเองนะ เว้าใส่ตัวมันเองนะแชร์ก็ได้
อืม ด่าหมดทุกซอกทุกมุมของในกะ อัน
เชิงหลายคนก็เว้าใส่มันเองค่ะ
ด่าแท้ด่าว่าเนาะ
เอาพี่น้องคลิปนี้ก็จบสำนี้ก่อนเนาะก็เลยจังต่อคลิปใหม่จ้า